สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เข้าสู่อีกครั้งหนึ่งนะครับของรายการฉายแววกับผมนิมิตลักษมีพงศ์นะครับ ซึ่งซีรีส์ปีแรกของเราในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของภาพยนตร์สั้น หรือภาพยนตร์แอนิเมชันจากกลุ่มน้องๆที่เรียนสาขาวิชาจิตรกรรมและศิลปกรรม ของวิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยมหิดล วันนี้หนังสั้นที่เราภาคภูมิใจมาก นั่นก็คือเรื่อง VDO Log ครับ ก่อนที่เราจะไปพบกับเจ้าของหนังเรื่องนี้ ซึ่งเป็นผู้กำกับนะครับ อยากจะให้คุณได้ดูหนังกันก่อน VDO Log เป็นยังไง ล็อกกันเลยฮะ
สวัสดีค่ะ หลิงค่ะ ชื่อหลิงค่ะ อายุ 26 ปี ที่หลิงอัดวิดีโอวันนี้ก็เพราะว่า หลิงกำลังท้องค่ะ ท้องลูกคนแรกของหลิง ฮัลโหล อยู่ไหนอะ หลิงโทรไปทำไมไม่รับ ฮะ แล้วนี่จะไปโรงพยาบาลด้วยกันหรือเปล่า อะไรนะ ฮัลโหล ฮัลโหล เขาว่ากันว่าคนท้องต้องกินไข่กับนมเยอะๆ แต่วันนี้หลิงรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะ เรามาดูกันว่าหลิงจะกินได้เยอะเท่าไหร่ ตาดา อาหารเช้าของวันนี้ จริงๆมันก็สำคัญนะ ที่จะเลือกห้องนอนสีสวยๆให้เหมาะกับลูกอะ สีชมพูก็ดีนะ แม่เคยอยากได้ห้องนอนสีสวยๆมาในทีวีมาตลอด แต่ ยายของลูกไม่เคยยอมเลย แต่ลูกไม่ต้องห่วงนะ แม่จะทำห้องนอนสีสวยๆให้เหมาะกับลูกเอง น่ารักเนาะ แต่ลูกจะต้องน่ารักกว่านี้เยอะเลย ลูกรู้ไหม มันไม่ง่ายเลยนะลูกที่จะเกิดมาเป็นผู้หญิง ลูกต้องเลือกคนที่ดี แล้วก็ไม่ตกหลุมรักใครง่ายๆ ลูกต้องเลือกผู้ชายที่ดี มีความรับผิดชอบ แล้วก็มีมารยาทด้วยนะลูก
ขอโทษนะคะ เชิญพบคุณหมอได้แล้วค่ะ
ค่ะ ที่นี่คือที่ที่เราจะต้องอยู่ต่อไปจากนี้นะ
ช่วยจัดการตามนั้นให้ลูกสาวดิฉันด้วยนะคะ หมายความว่ายังไงนะคะหมอ ลูกดิฉันอ่อนแอเกินไปแล้วเหรอคะ
คือเด็กในท้องเนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ แต่ว่าตัวคุณแม่เนี่ยไม่แข็งแรงพอที่จะคลอดได้ด้วยตัวเอง คนไข้ปฏิเสธที่จะทำเคมีบำบัด ตอนนี้มะเร็งในต่อมน้ำเหลืองเนี่ยก็ลุกลามไปเร็วมาก นะฮะทำให้ร่างกายของคนไข้เนี่ยเปราะบาง เราจำเป็นต้องผ่าตัดแทนนะครับ
ทำอะไรอะแม่
ก็ถ่ายวิดีโอลูกไง พูดอะไรหน่อยสิจ๊ะ
ไม่เอาแม่เก็บเถอะ ลูกแม่ ถึงเวลาที่แม่ต้องบอกเรื่องนี้กับลูกแล้ว ลูกกำลังจะเกิดแล้ว แต่แม่กำลังจะตาย แม่เป็นมะเร็ง ซึ่งตอนนี้ก็รุนแรงมากแล้ว ที่แม่ถ่ายวิดีโอนี้ไว้ แม่แค่อยากให้ได้รู้จักแม่ สักนิดก็ยังดี แม่อยากให้ลูกรู้ว่า ตลอดเวลาที่ลูกอยู่ในท้องแม่เนี่ย แม่มีความสุข มีความสุขมาก แม่ดีใจที่ได้รู้จักลูกนะ หลิน
นี่คือคุณพิงค์
สวัสดีค่ะ
<laughs> คุณพิงค์ ชัมพูนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คุณพิงค์ชัมพูนจันไทยสวัสดีครับ VDO Log ครั้งแรกเราก็นึกว่าแหมจะเป็นหนังผี Paranormal Activity ผสมชัตเตอร์โอ้แม่เจ้าเล่นกระแทกเคี่ยนใจกันแบบนี้นี่แบบ โอ้ยนี่ประสบการณ์ตรงแล้วเหรอเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ค่ะแต่จริงๆก็ดึงไอเดียจาก
ฮะ
Paranormal เหมือนกันนะคะ
อ้าวเหรอ
แบบพยายามจะถ่ายให้มันเป็น
จริง
self camera ค่ะ
แต่ว่าอย่างเทคนิค Paranormal ก็ดีหรือว่า Blair Witch Project อะไรก็ดี เขาก็จะมีกล้องแบบเหมือนมีตัว rec ใช่
ใช่
ว่ากำลังถ่ายทำอยู่นะวันที่เท่าไหร่เวลาวิ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้มัน ไม่ได้ใช้เทคนิคอะไรตรงนั้น
จริงๆเราตั้งใจค่ะเพราะว่า
ได้ อ๋อตั้งใจ
พวก ที่เขาเรียกว่า CG ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเพราะว่าที่ทำเนี่ยเป็นหนังสั้นแล้วแต่ละช็อตเนี่ยจะใช้เวลาไม่นานเพราะฉะนั้นอยากให้คนที่ดูเนี่ยสนใจกับตัวนักแสดงมากกว่าไปดูพวก surface ของตัว
อืม อืม ไอ
ข้างหน้าปุ่ม record อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วก็ตั้งใจทำออกมาเหมือน reality คือเหมือนลักษณะเป็น
ใช่ค่ะ
home video
ใช่ค่ะ
ที่ถ่าย
ตัวละครถ่ายเอง
จริงๆแล้วคือทั้งหมดคือการแสดง
ใช่ค่ะทั้งทั้งหมดเลย
เนาะ ทั้งหมดคือการแสดงเพียงแต่ว่าวิธีการนำเสนอออกมา ทำเป็นแบบวิดีโอไดอารี่น้องคนนี้ เล่นเก่งมากเล่นเป็นธรรมชาติมากๆนี่คือเพื่อนที่คณะรุ่นน้องหรือว่าอะไรยังไงฮะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นคนที่ผ่านการ casting มาค่ะ
อ๋อนี่ cast
ใช่ค่ะ
มา
คือ cast จากเด็กที่เรียนการแสดงจริงๆเรา cast จากหลายมหาลัยเลยค่ะมีทั้งจากจุฬาจากธรรมศาสตร์แต่ว่าคนนี้นี่คือจากธรรมศาสตร์ค่ะ
อืม อ๋อ โอ้ ไม่แปลกใจเลยฮะท่านผู้ชมเพราะว่า คนที่จะเล่นเป็นธรรมชาติได้อย่างนี้เนี่ย จะ
ใช่ต้องเรียนมา
ต้องผ่านการฝึกผ่านการเรียนถึงจะเล่นได้ธรรมชาติคือเล่นแบบไม่เล่นน่ะซึ่งผมชอบมากวิธีการแสดงแบบนี้เพราะว่ามันดูแล้วจริงมากแล้วก็ประกอบกับกล้องที่ใช้นี่กล้องอะไรฮะ
ใช้ 5D ถ่ายค่ะ
อืม
Canon 5D
แล้วก็ถือ
จริงๆเราจะมีตากล้องค่ะตากล้องเป็นคนถ่ายทั้งหมด
อ๋อจริงๆจะมีตากล้อง เหรอ
ตัวแสดงจะเหมือนแค่เอามือ ติด จับกล้องไว้เฉยๆอะค่ะ
อ๋อ
จริงๆแล้วมีdirector of photography ค่ะ
อ๋อโอ้แต่เก่งเนาะทำได้เนียนแล้วก็เหมือนมาก คืออารมณ์ตรงเนี้ยมันช่วยทำให้คนดูอย่างผมรู้สึกว่า มันจริงทีนี้พอเราเชื่อมันก็เลยไปตามอารมณ์ของเรื่องแล้วก็ตัวละครที่พาไป ทีนี้ถามนิดนึงว่าทำไมถึงมีเรื่องอะไรที่กระแทกกระท้อนกระเด้งกระดอน จิตใจของน้องพิงค์ที่อยากหยิบ ประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมาทำเป็นหนังเรื่อง VDO Log เรื่องนี้ฮะ
จริงๆแล้วโดยส่วนตัวเนี่ยคือโตมากับคุณแม่ค่ะสองคนคืออยู่กันในบ้านครอบครัวมีสองคนนะคะ
ครับ
เพราะว่าอันนี้เป็นชีวิตของเราเราก็เลยอยากใช้อันนี้มาเป็นหนังเพราะว่าเป็นหนังจบก็เลยอยากเล่าในสิ่งที่ เราคิดว่าจริงด้วยอะค่ะจริงๆแล้วคุณแม่เป็น inspiration ใหญ่ที่สุดในชีวิตก็เลยได้หนังเรื่องนี้มา
แต่ไม่มีใครในครอบครัวเป็นมะเร็งใช่ไหม
ไม่มีค่ะ <laughs> เป็น
อ๋อโอเค
เรื่องมะเร็งนี่คือเหมือน จริงๆตอนที่คิดเนี่ยคิดว่าเออตัวเอกเนี่ยจะเป็นอะไรดีจะเป็นโรคอะไรดี ที่แบบ เออใกล้ตาย แล้วก็มีระยะเวลาการ พัฒนาของโลกให้เห็นด้วยความที่มันเป็นเรื่องรอบตัวเราอะค่ะก็เลย
เหรอ
คิดว่าน่าสนใจเพราะว่า มันน่าจะเข้าถึงคนได้มากกว่าเรื่องในจินตนาการป่ะค่ะ
ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเพราะว่าเข้าใจถึงแก่นของคนที่มีความรู้สึกอย่างนี้จริงๆตรงนี้เนี่ยอยากจะบอกอะไรคนดู
จริงๆ message ใหญ่เลยของหนังที่คิดตอนแรกคือ แม่เป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะแล้วความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในโลกก็คือความรักของพ่อแม่
อืม
message ใหญ่เลยของหนังเรื่องนี้
ถึงมีคัดอยู่คัดหนึ่งที่คุณแม่ นอนฟุบ อยู่กับบนเตียงแล้วก็มีหนังสือที่เกี่ยวกับการรักษาโรคมะเร็งอยู่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ เป็นอีก ซีนหนึ่งที่ สะเทือนใจมากอ่าฮะ ใช้เวลาในการเตรียมตัวเรื่องอย่างเช่น pre-production ในการเขียนสคริปต์ในการเริ่มถ่ายทำอะไรต่างๆ
ใช้เวลาในการเตรียมตัวค่อนข้างนานนะคะเพราะว่าสคริปต์เขียนยากมาก
อืม
ด้วยความที่ต้องการที่จะให้มันเป็น VDO log แบบคนพูดกับกล้อง
อืม
ก็ต้อง พยายามหาคำที่ มันไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปอะค่ะ
เขาว่ากันว่าคนท้องต้องกินไข่กับนมเยอะๆ แต่วันนี้หลิงรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะ เรามาดูกันว่าหลิงจะกินได้เยอะเท่าไหร่
ด้วยความที่ตอนเรียนเขียน script writing เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด
อืม
แล้วพอมาเขียนเป็นสคริปต์ภาษาไทยก็ต้องมีคนช่วยเยอะค่ะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องมะเร็ง ทำ research ค่อนข้างเยอะค่ะคุยกับคุณหมอ คุยกับ ผู้เชี่ยวชาญที่เขาทำอยู่ที่ศูนย์คือโทรไปหาแล้วก็ไปเข้าไปพูดคุยว่ามะเร็งเนี่ยมันมีกี่ขั้น
อืม
แล้วก็มีการพัฒนายังไงบ้างแล้วก็จะออกมาทางร่างกายยังไงก็ ใช้เวลาประมาณ2 เดือนในการ
research เรื่องมะเร็ง
ใช่ค่ะ
ก็เลยถ่ายทอดออกมาในแง่ของการ make up
ใช่
ซึ่งจุดนี้เป็นจุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งของหนังเรื่อง VDO Log คือเรื่องการ make up นะฮะต้องชม คนที่ทำ make up ด้วย
ค่ะ
เห็นพัฒนาของโรค ว่าขั้นที่1นะขั้นที่2ที่3ระยะสุดท้ายตรงนี้ใช้ make up มืออาชีพหรือว่าช่วยๆกันนะ
อ่าจริงๆแล้วที่มหิดลนี่มีวิชา makeup ค่ะ makeup effect ก็เลยดึงจากนักเรียนที่เรียนคลาส
ครับ
effect makeup เนี่ยค่ะไป
โอ้นี่นักเรียน
ใช่ค่ะเป็นเพื่อนกันรุ่นเดียวกันค่ะ
ว้าว โอ้เก่งมาก
แต่ว่าก็คือเหมือนเราก็จะ search ว่าเออหน้าตาของคนเป็นมะเร็งเป็นประมาณไหนแล้วก็จะให้เขาแต่งตามรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนี่คืออิงมาจาก
ของจริง
ของจริงเลย
ใช่ค่ะ
อืมระยะเวลาในการถ่ายทำ นานไหมฮะ
ใช้เวลาถ่ายทำ2 วันค่ะ
อ๋อ2 วัน แต่ตัดต่อน่าจะพอสมควรทีเดียวเพราะว่าลักษณะงานแบบนี้เท่าที่พี่เห็นมันเป็นงานที่ต้องฟุตเยอะใช่
ใช่ค่ะ
ต้องเก็บฟุตเยอะ
ใช้เวลาตัดต่อประมาณ2-3 อาทิตย์ค่ะตัดต่อยากมากค่ะเรื่องนี้เพราะว่าเขียนสคริปต์มาเนี่ยจริงๆสคริปต์เดิมเนี่ยไม่เหมือนกับหนังที่ออกมาเพราะว่าหนังเนี่ยพยายามจะทำให้ มันกระชับมากที่สุด
เพราะโจทย์มันคือหนังสั้นหรือว่ายังไง
ใช่แล้วก็ หนังด้วยความที่เป็น VDO log ถ่ายเองมีมุมเดียวส่วนใหญ่ฉากหนึ่งจะมีมุมเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ cut หนึ่งมันจะนานสำหรับคนดู
อืม
มันก็จะอาจจะทำให้น่าเบื่อ
อืม อ๋อก็จริงใช่
ทำให้หลุดจาก feeling ที่เราควรจะได้รับ
อ่าฮะ
ก็เลยพอตัดออกมารอบแรก
หนืด
หนืด <laughs> ใช่
อ่ะหนืดโอเค
หนืด
พอเข้าใจ
ก็เลยต้องทำก็ต้อง ซอยให้ถี่ขึ้นค่ะก็ใช้เวลา ในการ ลำดับ เรื่องจริงๆค่อนข้างนานเพราะว่าให้คนดูหลายคนด้วยค่ะว่าเข้าใจหรือเปล่าแล้ว หนังมันมี Impact มากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ
คือหนังแบบนี้ ไม่รู้นะถ้าพี่มองในแง่ของคนดูหนังทั่วๆไปที่เขาอาจจะไม่ได้คุ้นเคยอยู่กับในกองถ่ายไม่ได้เห็นเบื้องหลังการทำงานก็อาจจะมองว่าการทำหนังแบบนี้มันง่ายๆ คนคนเดียวถือกล้อง <laughs> ใช่ไหมแล้วก็ถ่ายอาจจะทำงานแล้วก็มีไฟแค่อาจจะไม่ต้องใช้ไฟด้วยไฟโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเบื้องหลังทำงานกันเยอะไหม
ทีมที่ใช้ถ่ายทำหนังเรื่องนี้มีประมาณ12คนค่ะ
โอ้แม่เจ้าท่านผู้ชม12คน
ค่ะ
12คน
ก็อย่างที่เล่าไปก็คือมี Director of Photography แล้วก็
เออ
ด้วยความที่ใช้ Canon ซึ่งเป็น DSLR มันก็ไม่ใช่กล้องดิจิตอลทั่วไปที่มันจะโฟกัสได้เองอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็ต้องมี focus puller ก็ส่วนใหญ่ก็คือทีมงานปกติค่ะมี director ผู้ช่วยผู้กำกับ
อืม อืม
ช่างแต่งหน้าช่างทำผม
ช่างไฟ
ช่างไฟช่างเสียง
พูดถึงเสียงเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าหนังแบบนี้เนี่ยเป็นหนังที่อาจจะมีปัญหามากในช่วงการตัดต่อฟุตเยอะกล้องเยอะ
ค่ะ
แล้วก็บางครั้ง sequence ไม่ต่อเนื่อง
จริงๆเสียงค่อนข้างมีปัญหาค่ะเป็นปัญหาใหญ่สุดหนังเรื่องนี้ใช้เวลาแก้ไขเสียงอย่างเดียวประมาณ3อาทิตย์ค่ะ
นี่ยังไม่รวมตัดต่อเมื่อกี้ตัดต่อ3อาทิตย์นะแล้วต้องมาแก้เสียงอีกทั้ง3อาทิตย์
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเสียงที่
อืม
record มาของจริงๆแล้วใช้ boom mic ไม่ได้ record เข้ากล้อง
อืม
พอเป็น boom mic ปั๊บเขาก็จะคัดมาแบบ ด้วยความที่มันเป็น VDO Log มันก็ใช้
อืม
slate ยาก
อืมอืม
พอไม่มี slate มันก็เลยเอามา sync เสียงยากแล้วก็เลยส่วนใหญ่ของหนังเนี่ย
อืม
ต้องอัดใหม่อะค่ะมีมาพูดในห้องอัดใหม่
ในห้องอัดใหม่
แล้วก็ทำ sound effect เพิ่มค่อนข้างเยอะเพราะว่า โรงพยาบาลที่ใช้ที่ไปถ่ายเนี่ยเป็นโรงพยาบาลจริง เพราะฉะนั้นเสียงข้างนอกเนี่ยค่อนข้างดังเลยค่ะแล้วก็ต้องมีการ
อื ม
ปรับลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้นี่แสดงว่าใช้เวลากับเสียงไป3อาทิตย์นี่มันมากกว่าตอนถ่ายอีกนะ
ใช่ค่ะ
ถ่ายง่ายกว่านะ
คือตอนแรกไม่คิดว่าจะใช้ถึง3อาทิตย์ค่ะเพราะพอตัดเสร็จปั๊บเอ๊ะ
เออ
ทำไมรู้สึกเสียงมันไม่ใช่ แล้วพอเอาไปให้คนที่ทำเสียงเขาดูซึ่งก็คือเป็นรุ่นน้องในคณะ
อ๋อ เออ
เขาบอกว่า นี่ไม่ใช่แล้วพี่ต้องมีคนมาอัดซ้ำแล้วนะเสียงมันไม่ตรงกับปาก
เออใช่
ใช่ค่ะ
อ๋อคือตอนแรกจะไม่รู้เลยว่าจะมีปัญหานี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าอัดแยกกัน
ตอนถ่าย อ่า
ภาพก็ภาพเสียงก็เสียง
อ๋ออืมณวันเนี้ยเวอร์ชันสุดท้ายที่เราได้เห็นเนี่ย
ค่ะ
พอใจไหม
จริงๆถามว่าพอใจไหมพอใจค่ะเพราะว่าอันนี้ก็สุดความสามารถแล้วค่ะถ้าถามว่าทำได้มากกว่านี้ไหม
เออ อืม
VDO Log มันก็ มันก็คงได้แค่เนี้ยค่ะแต่ถ้าถามว่าอยาก จะทำอะไรเพิ่มไหมคืออยากจะให้เสียงดีกว่านี้ค่ะเพราะว่า
อ๋อ
จริงๆแล้วเสียงค่อนข้างเป็นปัญหาใหญ่ในหนังเรื่องนี้เลยค่ะภาพไม่มีปัญหาค่ะ
อืม ถามนิดนึงอันนี้นอกเรื่อง นะฮะส่วนตัวของคุณพิงค์เอง คิดว่าตัวเองเป็นผู้หญิงที่เฟมินิสต์ไหม
เออจริงๆแล้วไม่ค่อยใช่ค่ะ
ไม่ค่อยใช่
เพราะว่า ด้วยความที่ จริงๆแล้วชอบเรื่องการถ่ายทำการถ่ายภาพการทำหนังมาตั้งแต่มปลาย ก็จะคลุกคลีกับ การออกกอง อยู่แต่กับ ผู้ชายส่วนใหญ่ก็เลย
เอาเหรอ
ก็เลยมีความเป็นผู้หญิงน้อยมากค่ะ <laughs> มุมมองส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายด้วยค่ะ
เหรอ
เพราะว่าคือจริงๆบทเรื่องเนี้ยเขียนจากมุมมองของ ผู้ชายนะคะ
เฮ้ย
ว่า
เหรอ
ว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นเพศที่จริงๆแล้วคือเริ่มต้นเนี่ยเป็นเพศที่จริงๆแล้ว เปราะบางมาก แต่จริงๆเขาสามารถ ยอมรับในเรื่องที่เขากำลังจะตายแล้วเขาก็ท้องอยู่แล้วเขาก็ดำเนินชีวิตได้อย่างเข้มแข็งมากก็เลยอยากจะ
อ๋อนี่คือมุมมองผู้ชายเหรอฮะเพราะว่า
แสดงให้เห็น ใช่ค่ะ
ไม่รู้นะเมื่อ พี่เพิ่งดูเมื่อกี้เนี่ยพร้อมๆกับคุณผู้ชมทางบ้านเป็นรอบแรกดูพร้อมๆกันเลยจริงๆสดๆแล้วผมก็ยังไม่ได้เจอกับคุณพิงค์คือยังไม่รู้ว่า เรื่องนี้เนี่ยใครกำกับ พี่เดาว่าเป็นผู้หญิงกำกับ <laughs> เออพี่เดาว่าเป็นผู้พี่ว่าต้องเป็นผู้หญิงอ่ะถึงจะเข้าใจอารมณ์ที่จะทำหนังออกมาอย่างนี้ได้อ๋อนี่คือมุมมองผู้ชายเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่า พออยู่กับ ผู้ชายเยอะๆ
อืม
ก็จะ รับมุมมองของผู้ชายมาเยอะมากค่ะแล้วเขาก็
อ๋อ
จะแบบว่า เคยมีคนนึงพูดว่าอ้าวก็ไม่เห็นเป็นไรเลยผู้ชายส่วนใหญ่ก็เลวทั้งหมด
อันนี้ไม่เกี่ยวกับผมนะ อัน
<laughs> ก็อันนี้เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เล่ามาค่ะคือเหมือน
เอาเหรอ มันเร็วยังไง
คือปรึกษาเรื่องเนี้ยค่ะว่าเออ จะทำไงให้เห็นว่าผู้หญิงเนี่ยเข้มแข็งขึ้นมาบ้าง
อ่า
เขาบอกว่า ไม่ต้องทำหรอกมันไม่ได้ดูจริงขนาดนั้นอยู่แล้วเพราะยังไงผู้หญิงทุกคนก็ต้องมีผู้ชายเข้ามาในชีวิตแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิต มีการพลิกผันใช่
เปลี่ เปลี่ยนไป
ใช่ค่ะ
อ่า
ซึ่งก็จริงเขามีแฟนเขาเลยท้อง แล้วเขาพอท้องเขาก็เลย ได้เห็นว่าอะความรักของแม่อะมีมากขนาดไหนแล้วเขาว่ารักลูกมากขนาดไหนถึงขั้นไม่ยอมทำคีโมแล้วก็ทำให้มะเร็งเนี่ย กระจายไปทั่วอย่างนี้
แล้วคุณพิงค์ไม่คิดบ้างเหรือว่าสำหรับผู้ชายแล้วเนี่ย ชีวิตของเขาเปลี่ยน เพราะผู้หญิงนะ
ก็อาจจะมีมั้งคะ
มันก็เหมือนกันน่ะ
ใช่แต่ว่าส่วนใหญ่เพราะว่าก่อนที่จะเริ่มเขียนบทจริงๆเนี่ยอ่าน article ในอินเทอร์เน็ต
เออ
เกี่ยวกับ มะเร็งซึ่งเรื่องนี้จริงๆแล้วเป็นเรื่องจริงด้วยนะคะคือมีผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็มีผู้ชายมาทำให้ท้องแล้วก็ทิ้งให้เขาอยู่คนเดียวแล้วตอนแรกเขาก็คิดว่าเขาจะทำแท้ง
อืม อ๋อ อืม อืม
เสร็จแล้ว ก็ คิดไปคิดมาก็เหมือน ลูกโตขึ้นมาได้นิดนึงเริ่มดิ้น ก็เลย เอ้ยไม่ทำดีกว่ารู้สึกว่าเออ ก็ดีนะ <laughs>
อืม
ก็เข้มแข็งดีนะคือตัวพิงเองเนี่ยพิงยังมองภาพตัวเองท้องหรือมีลูกอะไรอย่างเงี้ยไม่ออกอะค่ะว่าเราจะเป็นยังไงเราจะแบบทุ่มเทได้ขนาดนี้เลยเหรอแล้วก็ไปหันกลับไปมองแม่เออแม่ก็ทุ่มเทให้เราเยอะขนาดนี้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม บางครั้งเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่อ่อนไหวเหมือนกันนะ
ใช่
มันมองได้สองด้านอีกด้านหนึ่งเนี่ยผมกลับมองว่า เด็กคนนี้ถ้าโตมา เขาอาจจะรู้สึกผิดนะ คือ เป็นคนที่ฆ่าแม่
จริงๆในหนังไม่ได้บอกนะคะว่าแม่จะตาย
ก็เมื่อกี้เพิ่งเห็นแม่เขาบอกว่าแบบลูกกำลังจะเกิดแล้วแม่กำลังจะตายอ่ะ
แต่ก็เกิดมาแล้วก็อาจจะอยู่ได้อีกนิดนึงแล้วถึงค่อยตายอะไรเงี้ยค่ะ
เหรอ
ไม่ได้บอกว่าคลอดแล้วตายเลย
เออ เออ
สามารถคิดได้หลายอย่าง
จริงฮะผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะหนังที่สามารถทำให้เราดูจบปุ๊บมีเรื่องถกอะไรประเด็นอะไรไปได้หลายๆอย่างเพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบจากทุกๆเรื่องในหลายๆเรื่องที่ผ่านๆมาในแต่ละตอนถ้าท่านผู้ชมได้มีโอกาสได้ดูฉายแววนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งฉายแววประกายความสามารถขอบคุณมากครับคุณพิงค์
<laughs> ค่ะ
นะฮะวันนี้นอกจากจะมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวผมเองด้วยในมุมมองของเรื่องของเพศเรื่องของ ความอดทนความแข็งแกร่งของเพศแม่ นะฮะผมเชื่อแน่ๆว่าน้องๆหรือหลายๆคนที่ได้ดูหนังเรื่องนี้แล้วคงจะรักแม่มากขึ้นกว่าเดิมหรือรักแฟนของตัวเองภรรยาของตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะแล้วก็แน่นอนครับวิธีการทำงานของพี่พิงค์ของน้องๆน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆหลายๆคนอยากจะมีอะไรแนะนำน้องๆไหมฮะเกี่ยวกับการทำหนัง
จริงๆการทำหนังเนี่ยก็คือ มันเหมือนเป็นการสร้างโลกขึ้นมาใหม่ได้เลยอะค่ะคือเหมือนหนังแฟนตาซีเขาก็จะแบบว่ามีอะไรก็ได้คือจริงๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ในโลกของภาพยนตร์นะคะ
อืม อืม
คืออันนี้เป็นความคิดของพิงค์เพราะฉะนั้น อย่าไปจำกัดความคิดสร้างสรรค์ของเราอย่าไปจำกัด ความชอบของเราว่าเราชอบอะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่ว่าจะทำหนังแบบไหนก็ตามคือโดยประสบการณ์ของพิงค์เนี่ยหนังเรื่องนี้ไม่สามารถประสบความสำเร็จหรือเสร็จออกมาเป็นหนังเรื่องนี้ได้เลยถ้าไม่มีเพื่อน ไม่มีคนที่มาช่วย
อือฮึ
ในกองถ่ายก็ตามใน การตัดต่อก็ตามการทำซาวด์ก็ตาม
อือฮึ
คือทุกคนที่เข้ามาช่วยในหนังเรื่องนี้ จริงๆก็เป็นคนที่เป็นหนึ่งในคนสร้างหนังเรื่องนี้เหมือนกันนะคะคือสำคัญมาก
อือฮึ อืม
ทีม
ทำหนังก็เหมือนสร้างบ้าน
ใช่ต้องมีหลายคนนะคะต้องร่วมแรงร่วมใจกัน
นะฮะ ครับ ครับผมเอาละฮะวันนี้เราคงได้ข้อคิดอะไรมากมายทีเดียวขอบคุณคุณพิงค์มากนะครับครับผมแล้วก็โอกาสหน้านะฮะเราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
หนังสั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นแอนิเมชันหรือว่าหนังสั้นจากน้องๆที่เรียกว่ามีการฉายแววความสามารถพิเศษต่างๆติดตามกันได้อีกครั้งหนึ่งในตอนหน้านะฮะของฉายแวววันนี้ต้องขอขอบคุณมินิเธียเตอร์แห่งนี้สวยมากครับนะฮะสำหรับอาคารศูนย์การเรียนรู้ของมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายานะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำของเราวันนี้เอาละครับวันนี้ผมนิมิตกับคุณพิงค์ลาท่านผู้ชมแค่นี้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ